สวัสดีครับท่านพี่ผู้ชมที่เคารพ รักทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม วิธีถักแหสานแหนะครับซึ่งมีสองวิธีที่เรานิยมกันนะครับก็คือการ ถักเกี่ยวก้อยนะครับ และสำหรับการเกี่ยวก้อยนะครับก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับที่นิยมกันก็มีวิธีเกี่ยวก้อย รอบเดียวกับเกี่ยวก้อยสองรอบนะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับลองติดตามชมกันดูนะครับ วิธีสานเกี่ยวก้อยนะครับเกี่ยวก้อยสอง สองรอบ แล้วก็มาเกี่ยว ตรงนี้มันจะมีปมใหญ่นะฮะ แล้วก็อาจจะล่าช้าไปนิดหนึ่งนะครับ ปมใหญ่ๆ แล้วก็ดึง ตรงนี้มันจะมีปมใหญ่ๆนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวสองรอบนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาช้าๆ ตรงนี้นะเกี่ยวสองรอบ แล้วก็ไปเกี่ยวเอาตาแหนะ แล้วก็ดึง สอดขึ้นนะฮะสอดขึ้น ตรงนี้มันต้องใช้ความละเอียดนะครับเพราะว่ามันสองรอบมันไม่ง่ายเหมือนกับรอบเดียว มันจะช้ากว่านะฮะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยปล่อยแล้วก็ดึง ตรงนี้มันจะเป็นปมใหญ่นะครับสังเกตดูว่ามันจะเป็นปมใหญ่ ปมใหญ่อาจจะ อาจจะมีผลดีและผลเสียนะฮะถ้าหากว่ามีการกระทบกระกระเทือนมากๆมันปมใหญ่ๆตรงนี้ก็จะ หลุดง่ายนะครับจะ จะหลุด จะขี้ออกง่ายนะฮะไม่เหมือนกับปมเล็กๆนะครับที่เราเกี่ยวก้อยครั้งเดียวนะฮะอย่างนี้ เกี่ยวรอบเดียวแล้วก็ ไปเกี่ยวออกมาตรงนี้มันจะรวดเร็วนะฮะ หลุดปั๊บ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ รอบเดียวนี้ก็จะจะเล็กนะครับจะแน่น แน่นไม่แพ้กับ สองรอบปมใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีผลดีและผลเสีย ไม่เหมือนอ่าคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันนะครับดีกันคนละอย่างนะครับ ปมเล็กนี่ รวดเร็วนะครับรวดเร็วสวยงามนะครับ สำหรับปมใหญ่ก็จะเป็น อาจจะ แน่นนะฮะก็จะแน่นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราได้รับ ผลกระเทือนมากๆปมใหญ่ก็จะจะขี้ออกเร็วกว่าปมเล็กนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างปมใหญ่กับ เกี่ยวสองรอบกับเกี่ยวรอบเดียวนะครับเกี่ยวรอบเดียวนี้มันจะเร็วนะฮะ ถ้าเกี่ยวสองรอบเนี่ย สองรอบนี่มันจะ กวดที่จะลอดมาตรงนี้มันช้านะ แล้วก็ ตรงนี้ การจะดึงตรงนี้เราก็ต้องดึงให้มันกระกระชับให้แน่นก่อนนะครับ ไม่เหมือนรอบเดียวนี้จะดึง ดึงได้เลยนะครับตรงนี้เราก็จะละเอียดมากกว่านะครับ ถ้ารอบเดียวนี่มันง่ายนะฮะ นี่เรียบร้อยแล้วนะนี่รอบเดียว สองรอบนี้ต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะครับต้อง กลัวจะสอดกลัวจะดึงได้ก็ต้องจัดระเบียบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง เกี่ยวก้อยรอบเดียวกับสองรอบนะครับมีข้อแตกต่างกันตรงที่ว่า อันใหญ่อาจจะแน่นแน่นและก็ ทนทานกว่า แต่อันเล็กจะเร็ว จะถักได้เร็วกว่านะครับจะสวยงามนะครับ สำหรับการ แน่น ก็จะไม่เป็นรองกันนะครับ อย่างนี้ ก็ท่านเอาเลือกเอานะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับถ้าจะเอาแบบ สองรอบนี่มันจะช้าหน่อยนะครับ ช้าหน่อยแต่ก็ทนทานเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเร็วเราก็จะ เอาเกี่ยวก้อยรอบเดียวนะครับมันก็จะง่ายนะฮะ ง่ายและก็รวดเร็วได้เร็วกว่านะครับวันหนึ่งก็จะได้ได้เยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ